เจ็บไหม
มันเจ็บนิดนึง
ไม่เจ็บ
สวัสดีครับ วันนี้ภูกำลังไปคลินิกครับ ไปฉีดวัคซีนกับน้อง วัคซีนที่ภูจะฉีดก็จะเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ ฉีดปีละหนึ่งเข็ม
ปีละหนึ่งเข็ม ปีละหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนน้องก็จะเป็นวัคซีน
ใช่ครับเป็น อีสุกอีใสครับ น้องฉีดเป็นรอบที่สองแล้ว
เข็มที่สองครับผม ส่วนพี่ภูเป็นฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีนะคะวันปีนี้
ใช่
เดี๋ยว
เราไปคลินิกกันแล้วเราก็จะดูกันว่าใครจะร้องไห้
พี่ภู
พาขวัญ
พี่ภู
พาขวัญเดี๋ยวเราไปคลินิกกันเล
จ้ะ
ไป
ย
เลย
ไป
ไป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 
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลินิกนะคะ คลินิกคุณหมอกรินนะคะ นี่ในตัวเมืองของจังหวัดลำพูนนะคะ ทางคลินิกเขาก็จะมีมาตรการ ป้องควบคุมโรคนะคะ นี่จะมีเว้นระยะห่าง มีเจลแอลกอฮอล์ให้นะคะ นี่ ให้เด็กๆ เด็กๆกำลังรอ เช็คชื่อเช็คประวัติ นะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะเข้าไปหาคุณหมอข้างใน จะได้ฉีดวัคซีนกัน มีที่นั่ง ความจริงมีของเล่นให้อยู่ข้างหลังนะคะ แต่เด็กๆคงช่วงนี้ยังเล่นไม่ได้ นี่สองคนอยู่ที่นี่รอ ป่ะ เดินเร็ว ใครก่อนวันนี้ใครก่อนพี่ภูป่ะ ตอนนี้พี่ภูจะฉีดวัคซีนแล้วมาเร็ว เป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ
เนี่ย
ใครก่อน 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 เดี๋ยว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  ของพี่ภูก่อนนะคะ ดูพี่ภูตื่นเต้น
วัคซีน ไข้หวัดใหญ่เนาะ
ค่ะ
เย็นหน่อยลูกเย็นหน่อย
แป๊บเดียว
เป็นเด็กปอยแล้วปสองเหรอปสาม ปสี่แล้วเหรอ
ปสี่แล้วครับ
ปสี่แล้ว สบายมาก จิบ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  สบายมากจิบจิบ
แป๊บเดียวเอง
มาก ไม่ชูสองนิ้วเหรอ
เย้ เห็นไหมเก่งมากเลย ต่อไป ต่อไป
อ้าวเดี๋ยว
พี่ภูครับ
เดี๋ยวติดติ๊กเกอร์ก่อน
ติดสติกเกอร์
ติ๊กเกอร์ก่อน
ยังไม่ได้
อ้าวได้สีด้วย
อ่า ขอบคุณครับ
สีด้วย
อ่า ได้วิตามินซีด้วย เห็นไหมอ่ะ ต่อไป
มาติดสติ๊กเกอร์ก่อนลูกมาติดสติ๊กเกอร์กัน
ค่ะพาขวัญก่อนเร็ว ไปได้แล้ว
ติดสติ๊กเกอร์มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
ผู้ลงผู้ลง
สติ๊กเกอร์มา
ได้ดีตรงไหนได้ดีตรงไหน
เป็นไงมั่ง
เสื้อเปียกเลย
นิดเดียวลูกอ่ะ
อ่ะอยากให้แม่ฉีดเลย
อ่ะให้แม่ฉีดก่อนแม่ก็จะได้ฉีดปฏิสติกเกอร์ที่คุณหมอแล้ว
มาติดสติ๊กเกอร์หน่อยติดสติ๊กเกอร์หน่อย สติ๊กเกอร์ก่อน
ของคุณแม่ของ ของคุณแม่คุณแม่ก็ฉีดด้วยนะคะ
ไม่ฉีดละ ลูกฉีดไหมลูกฉีดไหมเอาลูกก่อนไหม
ฉีดว่าลูกก็ฉีดฉีดไข้หวัดใหญ่สากลเลย
เอาลูกก่อนไหม
อยากล้างมือ
ฟังก่อน
จะจะล้างมือ
อ่า
โอ้ลีลาเยอะจัง
จ้ะ
เจ็บไหมลูก
เจ็บนิดนึง
เจ็บนิดเดียว
โดนโดนไปแล้วไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
สวัสดีจ้า
อร่อยอะ คุ้มค่ากับการเจ็บไหม ไปควันไปเลยลูก
ไงแม่
ก็
ให้คิวต้องคิวหนูก่อนมาแล้ว
ไงแม่ก่อน
ให้แม่ก่อนให้แม่ก่อนอีกละมา
ให้แม่ก่อนเนาะให้แม่ก่อน
แม่ก่อนก็ได้มา
เอามาเหรอข้างเดียว
ของคุณแม่ก่อน แม่ฉีดข้างขวา
ดูขังลูกสีข้างซ้ายอ่ะ
แม่เคยฉีดหรือยัง
ไม่ฉีดทุกปีค่ะ
พูดเลย อย่าให้มือบัง
ตอนนี้แม่จะฉีดแล้ว
ใกล้เลย
เห็นไหมแป๊บเดียวเอง
เราไปดูกัน แม่จะเป็นไงบ้าง
ไม่เอา ไม่เจ็บเลยขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วแม่ฉีดเสร็จแล้วทีนี้ต่อไปก็เป็น
พาขวัญ พาขวัญ
พาขวัญ เริ่มงองอีกแล้ว
ไม่เป็นไรพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
นิดเดียวขวัญ
ให้พ่ออุ้มให้พ่ออุ้มแป๊บนึง
คนเก่ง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  วันก่อนอยากบอกอยากฉีดยา มันไม่เจ็บหรอกลูก พ่ออุ้มให้พ่ออุ้มดีกว่าพ่ออุ้ม
ให้พ่ออุ้มพ่ออุ้ม ไม่ไม่อุ้มไหมไม่อุ้มมา
ให้แม่อุ้มแม่อุ้ม เดี๋ยวพ่อซื้อไอติมให้
ป้าเดี๋ยวฉีดแล้วเดี๋ยวไปกินไอติม
กินไอติมเลย
มาหาแม่เอาโอ้ ไปฉีดแขนไปฉีดแขน
ผมบอกไม่ร้องไงลูก
พาขวัญงอแงแล้ว
เย็นหน่อย
ไม่ดิ้นนะไม่ดิ้น
อ่ะแล้วติดติ๊กเกอร์ยัง
ไปติดสติ๊กเกอร์ลูก
ติดติ๊กเกอร์ยัง ติ๊กเกอร์ก่อน
ดูดูคุณหมอเอาอะไรให้อ่ะ
ติดติ๊กเกอร์ก่อน
ไม่ดิ้นนะคะ
ขวัญไม่ดิ้นลูก
อ่ะ
น้องล็อกล็อก
อ่ะแป๊บเดียว ดูนับหนึ่งสองสาม
ล็อกแขนไว้น้อง ล็อกแขนไว้
ลองลอง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูก
สี่ลูกหาสี่
อ่าวัคซีนวัคซีนขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณ ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เปิ้ล พ่อถือลูกอมให้หน่อย
ได้ของผมฉีด ไม่ต้องนะ
สรุปพาขวัญร้องไห้
ว่าใครจะร้องไห้
นิดเดียวไม่เจ็บเลยเจ็บไหม
พี่ภู ขวัญพี่ภู
แม่ก็ฉีดเห็นไหม
เดี๋ยวเราไปคลินิกกัน
หนูเอาผ้ามาแล้ว
ภาพมันชัดขึ้น
ดูหน้าสิ
พี่ภูอ่ะ โอน้องหน่อยเร็วโอน้องหน่อยแล้ว
พาขวัญไม่เป็นไรนะ
ยังไม่เป็นไร
นิดเดียวเอง
เดี๋ยวพี่ภูก็ฉีด
ไม่เจ็บเลยเจ็บนิดเดียวเอง
เดี๋ยวไปกินไอติม มา พี่ภู เป็นไงบ้าง น้องร้องไห้ไปสงสารน้องไปโอน้องเลย อ๋อ ฮะสติกเกอร์หลุดเลยนั่นน่ะสิมัวแต่ร้องไห้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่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 ของน้องนะ อืมตอนนี้รอฉีดวัคซีนกันเสร็จละ ร้องไห้หยุดละ ไหนดูซิ โอ้ นิดเดียวเองนะ อ่าไหนเด็กๆโชว์หน่อยค่ะ นี่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว
เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยใครร้องไห้
ใครร้องไห้ แม่ขวัญเจ็บไหม
เจ็บ
จะมาอีกไหม
ไม่
ไม่เอาแล้วอุ๊ยเมื่อกี้แม่เช็ครายการฉีดวัคซีนผิดเนาะไม่ใช่วัคซีนอีสุกอีใสนะคะ เป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แล้วเราก็ฉีดกันทั้งสามคนเลย
ถามคนเลย
ตอนนี้เราฉีดกันครบหมดแล้ว
พ่อฉีดหรือยัง
คุณพ่อฉีดเมื่อวานแล้วค่ะ คุณพ่อฉีดวัคซีนแล้วเนาะ
ไข้หวัดใหญ่สามารถฉีดได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะเพราะ
ในภูมิแม่ฉีดตอนทำงาน
ใช่แม่ฉีดกับหนูไงเมื่อกี้ฉีดกับพี่ภูพร้อมกันเลย
พระขวัญร้องไห้หนักมาก
กรี๊ดลั่นเลยนะคะ
ใช่
วัคซีนไข้หวัดใหญ่ คุณหมอเขาก็แนะนำให้ฉีดในช่วง
ฉีดในช่วงหน้าฝน เพราะว่าโรคมันจะมาในช่วงหน้าฝน
ค่ะเพื่อป้องกันโรคได้นะคะ
มันจะทำตอนที่เราเป็นมันก็จะไม่ร้ายแรง
ครับผมนะ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันละ
กลับบ้านไปดูอาการ
ไปดูอาการดูซิ
ตอน
ได้
ว่า
นี้
ซื้อไอติมรวย
ตอนนี้ภู
อุ้ย
ไม่เจ็บแล้วแต่มันก็ยังเจ็บนิดนึง มันไม่ปวดด้วย
ปวดอยู่นะ
ว่าเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปดูอาการเด็กๆละ
โอเค ไปกัน
จะไปซื้อไอติม
แล้วภูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขวัญจะมาอีกไหม
โอ้ย